จริงเรื่องอาวุธก็สำคัญ
แต่ตอนนี้ไม่ไม่น่าทันแล้วพี่เรื่องว่าเพราะเราโฟกัสรถแล้วอ่ะ
ใช่ต้อง
เข้าใจครับอ่าเข้าใจครับว่าตอนนี้เราโฟกัสรถแต่อย่าลืมว่าอ่าการโฟกัสรถของเราอ่ะ
เรื่องอะ
อ่าต้องต้องพูดว่าอะไรวะอ่า เขาเรียกว่าอะไรโฟกัสรถโฟกัสรถมันคือเงินของแก๊งส่วนรวมถูกไหม
ส่วนตัว
แต่ส่วนสุดท้ายแล้วมึงก็ต้องมีของส่วนตัวอยู่ดี
เวลาที่ peak time มันเราเราเต็มที่พี่เฉินเขาขอแค่สี่ทุ่มกับตีสองไปถึงตอนนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่คือมาเล่น
ที่เหลือเออเวลาที่เหลือมันก็แค่แบบไอ้นี่เอง
เวลาประมาณเหมือนเหลือยี่สิบชั่วโมงอะ
ไม่มีสั่งเลย
แล้วตีไปเวลานอนสิบชั่วโมง
สองครับจะ
ไอ้สิบชั่วโมงเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องมึงต้องทำของส่งแก๊งอย่างเดียวใช่ปะล่ะใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ย
ใช่ผมเข้าใจพี่
ว่าเขาเขา
มันมันนานมากเลยนะเว้ยสิบชั่วโมงอะ
ถ้าเขาให้เหตุผลว่างานเงินทำงานแก๊งไม่มีเวลาแล้วก็ต้องกลับไปถามทำไมแวนทำได้คนอื่นก็ทำได้
ผมมองว่าแก๊งเราส่งน้อยอ่ะมันมันลดมันทดทอนไปแล้วว่าเราสามารถเอาเวลานั้นไปทำตัว
อุ้ยแสนหนึ่งน้อยเยี่ยๆเลยนะ
เองได้
อย่างที่กูเคยพูดอะไรอ่ะกูตั้งแต่หลาดเขียวแล้วกูเคยบอกแล้วเว้ยมันเป็นการ ซื้อเวลามากกว่าซื้อเวลาในการอยู่แก๊ง
ใช่
ใช้คำนี้ได้เลย
ปัญหานี้จอนเคยคุยไปแล้ว
ซื้อซื้อเวลาในการอยู่แก๊งแบบว่า
เหมือนต่อเวลาต่อเวลาไม่เฉยอ่ะ
อยู่อยู่เฉยๆอาทิตย์หนึ่ง ปุ๊บ อ่ะวันวันนี้จ่ายแต่หนึ่งก็บางทีก็เอาของในตู้มาขาย แล้วก็จ่าย ก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันมันของในตู้มันมันทุกอย่างมีมูลค่าเหรอครับแค่แสนเดียวชิวๆแล้ว
ที่ที่ผมมองโอเวอร์ผมบอกนี้ไว้พี่ที่เขาเก็บห้าหมื่นสามหมื่นแต่เขา
เขา
แล้วแก๊งแก๊งเขาขึ้นให้ใช่ไหมวะพี่เขา
ใช่
เสร็จปุ๊บ
มันไม่เหมือนเรา
คือมันมันมันจะมีนี่พี่คือการที่เขาจ่ายเงินเงินแก๊งไปใช่ปะเขาเห็นผลตอบรับคือเขามีของเล่น airdrop
ก็ถ้าพูดตรงๆครับว่าที่ที่เขาเก็บแบบนั้นอ่ะเขาเก็บทางแก๊งถูกไหมก็จะตีว่าคนหนึ่งอ่ะสมมติคนนี้ได้อาวุธ แค่ประมาณแสนสองแสนอ่ะมันได้อาวุธแล้วอ่ะ
ใช่ใช่แล้วเขาแล้วการจ่ายจ่ายเงินแก๊งไปเขาเห็นผลตอบแทนของเขาก็คือแบบว่าเขามีของเล่น airdrop ทุกลูกทุกลูกมันก็แบบว่าเหมือนกับเขาไม่ต้องเสียตังค์ส่วนตัวซื้อของมาเล่น airdrop
อันนี้อันนี้กูแบบว่าพูดพูดในมุมมองแบบเหี้ยๆพูดพูดแบบเหี้ยๆนะเว้ย มัน เนี่ยถ้าพูดแบบว่าไม่เกรงใจแก๊งอะแก๊งอื่นที่กล้าทีมเรากูบอกให้เพราะมันมองเว้ยไม่ใช่จำนวนคนนะเว้ยมันเป็นอาวุธที่มัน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 มองแล้วว่ามัน ว่าเราสู้มันไม่ได้เว้ยอันนั้นพูดไว้ก่อนเลยมึงมึงถือแบบ ไอ้เหี้ยไอ้ ไม้พูที่แบบไม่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 ใช่ไม้พูแดด มันก็เรียกเทียที่มึงแล้วอย่างเงี้ยอาวุธมึงมันมันสร้าง damage ไม่ได้เว้ย
มึงลองคิดดูว่าแต่ก่อน
มันเหมือนมองโบอะอารมณ์นั้นอะ
อาวุธเราอะนำเขาตลอดนะเว้ยแต่ตอนเนี้ยอาวุธแก๊งยกตัวอย่างเช่น เอ็น ที อาร์ Over เงี้ยเขานำเราไปไกลแล้ว
แล้ว
บางคนที่เป็น tier หนึ่งอยู่เขาอาจจะเพิ่งเข้ามาได้อะไรประมาณเนี้ย
ก็ต้องอาจจะต้องเรียก feel นี้กลับมาเว้ย feel อ่าเป็นของส่วนรวม
ทำงานด้วยกัน
ทำรวมแล้วทำงานด้วยกันแล้วใครจะมีอาวุธตอนนี้มันมันเป็นที่แบบเดินเข้าไปหาไอ้เฉินอะแล้วก็บอกว่าพี่ผมผมอ่า ยืมยืมของนี้มาแล้วก็มาคืนอะเขาจะว่ามัน มันมันมันก็เท่ากับมึงฟาร์มเพื่อมาคืนอะอันนี้พอ get ไหมอันนี้
ต้องเปลี่ยนระบบไหม
อันอันนี้อย่างอย่างถ้ายกตัวอย่างเนี่ยสนุกอะเคยคุมแก๊งยาจกใช่ไหมครับ
ครับ
สนุกใช้ใช้ใช้เป็นส่วนรวมเพื่อเพื่อดันไหมหรือว่าของใครของมัน
เอ่อ ของผมอะคือ เก็บเงินวันละสี่หมื่นก็คือทุกทุกอย่างก็คือเก็บรวมแก๊งหมดใช่ครับก็คือถึงเวลาแล้ว
สุดท้ายก็ซื้อของมามาตีขึ้นอาวุธให้เพื่อนนั่นแหละ
ใช่หันไปดูหันไปดูเพื่อนกันเลยว่า คนไหนมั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 นยังด้อยอยู่อ่ะก็ดันตูมไปเลยทีเดียวก็ขึ้นมา
ใช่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 
แต่ถึงแต่ในผมว่าถึงแก๊งเนี่ย
มันเป็นภาพเก่าที่ไอไอบินอ่ะมันเคยทำมาก่อนไงแต่หลังจากนั้นมันหายไปแล้วไง
อะไรอ่ะ
ไอ
เก็บของได้ไง
ภาพเรื่องอาวุธอะเพื่อนจำได้ป่ะแต่ก่อนเราเราทำนู่นทำนี่แล้วก็รวมแล้วก็ดันค่อยๆดันค่อยๆดันเนี่ยแหละแต่ในนี้ภาพนั้นมันหายไปแล้วกลายเป็นมึงต้องมานั่งแบบ ทดแทนเองคนเดียวซึ่งซึ่งมันมันมันเข้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกูว่ามันมัน มันมันไม่เหมือนสมัยมึงมึงจำสมัยเราอ่าถ้ายกตัวอย่างสิบคนสิบเจ็ดคนที่แบบมุ่งไปทางเดียวกันแล้วแบบ up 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 จำได้ปะ ใช่ตอนนี้กูว่ามันกูว่าแก๊งอื่นอ่ะมันมองเราโบเรื่องอาวุธไปแล้วอ่ะ ถ้าพูดตรงๆอ่ะอาวุธเราสู้ใครไม่ได้เว้ยตอนเนี้ย
เราเราช้ากว่าเขาแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่เราเดินช้ามากเว้ย
ใช่ครับตอนนี้พวกผม
เราเราไม่ได้วิ่งไม่ได้เดินแล้วนะเหมือนหยุดหยุดแล้วอะแล้ว
มันช้าตั้งแต่ก่อนสนุกเข้าตั้งนานแล้ว
ใช่หลายหลายเดือนแล้วด้วย
มันมันมันนานมากแล้วครับ มันนานมากแล้ว
คือ จะพูดไงดีคือเมื่อก่อนอ่ะผมว่าทุกแก๊งเขามอง ที่แบบไม่ไม่กล้าตีอย่างแรกเลยคืออาวุธดูไว้นำด้วย
ใช่ครับ
แล้วตอนเนี้ย
โอ้โหมีดเต็มแก๊งมีดเก้าคนมาตอนนั้นเรายังดีใจกันอยู่เลยไอ้เหี้ยมีมีดเก้าคนสิบคนอ่ะมึงจำไม่ได้เหรอ เอ็ม ไน น์ เหี้ย ตอนนี้แม่ง
แก๊งอื่นนำชัด
แก๊งอื่นแม่งถือไม้พูสิบกว่าคนอย่างเงี้ย
อ่ะเอาง่ายๆตอนแรกปืนปืนดูไว้นำตอนแรก
ใช่
ตอนนี้โอเวอร์มามาแซงแล้ว
มันแซงไม่แปลกเว้ยเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่เราปล่อยด้วยเว้ย
ใช่เราขายเราเราขายด้วยเราไม่ได้ทำทุกคน
มึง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 ฟังนะเว้ยต่อต่อให้เราจะโดนนำไปเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะว่าเราทอนคืนอ่ะเราเราทอนของที่เราแบบว่าตามเขาอ่ะ จนเรารู้สึกว่าเราเราเรายืนเรายืนเรายืนแบบว่าไม่ต้องกลัวใครอ่ะเข้าใจปะแต่พูดตอนนี้มึงมึงเราพูดไม่ได้ไม่เต็มปากเว้ยเราไม่ได้กลัวใครอ่ะ อันนี้ในพูดตรงๆเว้ย
คือจริงๆอ่ะกูมองว่าปูนแก๊งอ่ะ ที่ที่จบมากูว่าก็น่าจะควรดันให้อาวุธให้เพื่อนนะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่แต่แต่นี่เข้าใจว่าโฟกัสไอ้นี่ไงโฟกัสรถประมูล
ใช่แต่คือมันจะอยากให้เป็นแบบนี้คือมันจะได้มันจะได้ทั้งสองแบบ คือเหมือนอารมณ์ว่าอย่างมังเนี้ยมีไม้พูใช่ปะ อยากขึ้นไม้พูแดงทำแบบระบบเดียวที่กูทำกับพรอ่ะ ให้ของไปก่อนอ่ะแล้วก็แล้ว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 ก็ให้ทยอยคืน เข้าใจปะ
แต่ไอ้คำว่าว่าถ้าเปลี่ยนจากคำว่าทยอยคืนอ่ะ ระบบมันจะเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนที่ว่า เราเราเราคนที่จะทยอยคืนคือคนทางแก๊งเก็ตใช่ปะแบบว่าจะรวมตัวไปทำแล้วอ่ะแล้วก็เทคืนเทคืนเทคืน
คือแบบเทคืนของในตู้พี่เฉินมากกว่า
มึงเข้าใจ feel แบบอย่างเช่นอ่าเราไปทำทุกคนเราเราเท่ากับเหมือนเราเราเสียคนละสองแสนเพื่ออาวุธคนเนี้ย
อ่าใช่
ที่ว่าคนเนี้ยเสียเต็มสามสี่ล้านคนเดียว
อืม
เรามันจะ feel feel นั้นเว้ย
มันเลยดูเหนื่อยอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ถ้าคนเดียวมันเหนื่อยจริงนะกูบอกก่อน
ห้าร้อยโลเรามีหลายคันนะพี่
คือเหมือนช่วยกันโถมให้อาวุธเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วมันวนกลับมาที่เดิมเว้ย คือเรื่องของเงินแก๊งเว้ย
แก๊ง
ไม่มึงต้องพูดกับเงินแก๊งก็ก็จะเหมือนแลนเขียวที่เราเคยคุยกับบินกูเคยบอกว่ามันซื้อเวลา
บอกให้นะเว้ยถ้าตอนนี้มันไม่ถ้าตอนนี้ไม่มีประมูลอะ อาวุธเราอาวุธเราก็ฟูเหมือนกันนะ
ใช่ แต่ต้องพูดอย่างอย่างที่กูคุยตอนแรกไว้ว่าเราฟูที่เงินประมูลตอนนี้แต่กับแก๊งอื่นฟูทั้งอาวุธทั้งเงินที่ประมูล
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยคือเขามีทั้งสอง
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าตอนนี้ไม่มีประมูลอ่ะเท่ากับแก๊งอื่นอ่ะเหลือนุ้ยพี่
เหลือมาก
ถูก
กลายเป็นแก๊งเราอ่ะ
แล้วจะไม่มีอะไรเลย
ใช่
เหลือมีแต่อาวุธเว้ย
ถ้าเทียบถ้าถ้าเทียบแบบอ่ะอย่างอย่างทุกวันนี้เราเราจะรู้กันว่ามันจะมีโฟคิงใช่ปะถ้าเทียบกันในโฟคิงตอนนี้กูมองว่าเราอ่ะอันดับสี่
ว่าไปไปมามา
เพิ่มไม่ติดด้วยพี่
เพิ่มติดหลุดหลุด top four ด้วยกูมองว่าแก๊งที่น่ากลัวคือเวสลี่เลย
เราแค่ขับไปคำว่าดูไวคำเว้ยอันนี้พูดตรงเว้ยคำ
ใช้คำว่าภาพใช้ใช้ว่าคำว่าภาพเก่ามันคำแล้วอยู่เว้ย
เออ
กินบนเก่าเว้ยกินบนเก่า
เว้ยเออสิ่งที่เราทำมา
พี่พี่ทำไม่ดีอะครับพี่พี่ทำไม่ดีครับ
รู้ว่ารู้สึกว่าอยากอยากอยากกลับไประบบตอนสิบเจ็ดสิบสิบกว่าคนจำได้ไหมว่าว่าน้อยแล้วมันทำได้ไงว่าเยอะก็ทำได้เว้ยไม่ใช่ทำไม่ได้
แล้วแล้วได้ของเยอะด้วย
ใช่
ตอนรอบนี้
แล้วว่าต้องเริ่มปรับที่เงินแก๊งต้องเก็บให้เยอะกว่านี้
ใช่ต้องปรับอย่างแรก
ถามว่าเงินแก๊งปรับไหมว่าเงินแก๊งอะเท่านี้ได้แต่ทุกวันอะ
ต้องส่งของ
ใช่ทุกวันต้องส่งของครับไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอาทิตย์หนึ่งอะส่งส่งแสนหนึ่งอะแสนเดียวแต่เจ็ดวันนั้นอะภายภายในทุกวันอะต้องส่งไม่ใช่แบบเจ็ดวันแล้วรวมมาส่งทีเดียว
ถ้าพูดภาพเมืองตอนนี้ใช่ไหมเพื่อนตอนนี้เงินเงินไม่ใช่ทุกอย่างเงินซื้อของไม่ได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่คือเราต้องลงมือทำเองอะ
ปูนเหล็กตอนนี้ซื้อไม่ได้นะทองเนี้ยซื้อไม่ได้นะ
พี่เฟรมกลับไประบบ แอล แอล วันละวันละห้าชุดอะ
ต้องโอ้โหระบบ แอล โคตรง่ายเลยแป๊บเดียวเลย
ใช่คนละห้าชุด
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้กูพูดที่เยี่ยนะเว้ยต่อให้ส่งวันละ
ก็ได้นะเว้ยดัน
ต่อไม่ไม่ต่อให้ส่งวันละคนละชุดอะอ่ะตีไปแก๊งละสามสิบคนอาทิตย์นึงเราได้สองร้อยชุดนะเว้ยขึ้นได้ชิ้นหนึ่งเลยนะเว้ย
คนละห้าชุดอะพี่
แล้วพูดเล่นๆอะถ้าถ้าถ้าคนละห้าชุดวันหนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะเว้ย
ใช่ก็ทองยี่สิบห้า copper ร้อยหนึ่ง
เออ
ไม้
ไม่อาจจะอ่ะอาจจะแบบว่ากลัวกลัวแบบว่าเยอะเวอร์เกินตัดตัดคำว่าปูนออกไปปูนเราตกมาเยอะ
ปูนแก๊ง
ทำทำทำเฉพาะนี้เออแล้วปูนแก๊งปูนแก๊งของเซราช่วยช่วยดันหรือว่าออกออกเพิ่มอ่ะออกค่าปูนเพิ่มค่าปูนอย่างเดียวไม่ต้องเสียค่าค่าค่าวัสดุเข้าใจปะว่าว่ามันมันมันคุ้มมากเลยนะเว้ยเท่ากับอาวุธชิ้นหนึ่งมึงจะเสียแค่เซตหนึ่งเจ็ดแปดพันอ่ะเจ็ดแปดพันกับการตีครั้งหนึ่งอ่ะเพราะมันไม่ได้หนักอ่ะ
โอ้ตอนอยู่ แอล ดันดันอาทิตย์ละคนเฮีย
แล้วขึ้นแบบขึ้นคนปุ๊บดัน
อาวุธเลยมึงอยากดันไวอะเรื่องเวลานะเว้ยถ้าแบบถ้ามึงอยากดันไวแบบเรื่องเวลานะมึงเอาปูนแก๊งมาชนกับสภาจบ
ไม่พี่แต่อันนี้ให้คนให้คนเข้ามาทำ
ไม่ไม่ไม่แต่อันเนี้ย
ไม่แต่ว่าคือถ้าคือแบบนี้เว้ยคือในความคิดกูใช่ปะถ้าเกิดมันจะดันอาวุธไปด้วยเพราะว่าเอาเงินไปด้วยอ่ะมันได้นะเว้ยมึงรู้ปะ แต่มึงอะแต่เราอะแต่เราอะแก๊งเราอะต้องเก็บกันวันละสี่หมื่นเว้ย
อ่า
ใช่
ในขณะในขณะที่ปูนแก๊งอะก็ต้องก็ต้องก็ต้องอันนี้เหมือนเดิม ใช่
แล้ว
คือเราทดแทนเราทดแทนด้วยว่า ถ้าสมมติว่าดันอาวุธไปด้วยให้พี่เฉินเอาปูเอาปูนไปชนใช่ปะมึงจะดันมึงจะดันอาวุธมึงจะเออมึงจะดันอาวุธไปมึงจะดันอาวุธได้ไวมากเว้ยบวกกับพวกเราอะส่งเงินเพิ่มอะมันเท่ากับเราอะเงินเอาเงินอะไปทดแทนค่าปูนเว้ย
ถูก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 เรามันจะได้ไม่เป็นต้องไปมีปัญหากับเรื่องเรื่องเงินปูนไง
ใช่
เงินประมูลตรงนั้นมันก็ไม่ลด
ใช่ก็มันกลายเป็นว่าเหมือนเราอะช่วยกันซื้อปูนให้เพื่อนขึ้นอาวุธ get ปะ
สี่หมื่นชิวไหวเยี่ยล่าสัตว์รอบเดียวเองเอาจริงอ่ะไม่ต้องอ้างอะไรเลย
แค่แค่ร้อยยี่สิบโลรอบเดียวไปจบเลยสี่หมื่นห้าห้าหมื่น
มันไม่มีใครไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
ถามว่าล่าสัตว์ล่าสัตว์ต้นทุนน้อยไหมน้อยแต่บางคนเขาไม่ได้ชอบล่าสัตว์อย่างผมอ่ะ
หรือไม่ก็ตกปลาก็ได้
เออผมเนี่ยผมผมไม่ชอบล่าสัตว์
ไม่ไม่
มันมีอย่างอื่นทำเยอะแยะ
กูพูดกูพูดตรงๆเว้ยไม่ว่าจะเป็นงานเหี้ยอะไรอะสี่หมื่นอะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับพี่
แป๊บเดียวจริง
ใช้เวลาแค่สองสามชั่วโมงก็ได้เท่าแบบงานอื่นที่ไม่ใช่แบบ
ไม่มันใช้เวลาสองสามชั่วโมงได้ถ้าเป็นเราเว้ย
คนไม่ไหวคือคนดองครับดองหลายวันแล้วไม่มาส่งน่าน่าตี
นี่แหละสิ่งนี้แหละจะคัดอีกรอบหนึ่งกูบอกเลย
จริงจริงหรือว่ามัน
ไม่ต้องเหี้ยอะไรเลยเย็ดแม่มึงตกปลาไอ้เหี้ยสองร้อยร้อยยี่สิบโลสองสามรอบมันเสร็จแล้วไอ้สัตว์สี่หมื่นอ่ะ
ใช่แล้วแล้วนี้นี้กูพูดก่อนเลยเว้ยกูกูพูดตัดไปเลยใครที่บอกว่าแบบว่าเขาเรียกว่าไงพี่พี่แบบว่าอย่างเงี้ยถ้าแบบหลังไมค์พูดดักไปเลยแบบว่าเอ้ยผม stream เนี่ยพูดตรงๆว่าใช่มึง stream เราอ่ะทุกคนอ่ะ stream
stream หมด
กูเกือบเก้าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่ะแก๊งเรา
มึงไม่ได้ stream แบบ
stream
มึงไม่ได้ stream แบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่มึงมึง stream สิบชั่วโมงมึงหาเหี้ยเล่นก็เรื่องของมึงต้อง stream สองชั่วโมงแวะสักสองชั่วโมงอ่ะไปทำตรงเนี้ย
ใช่
ชั่วโมงอันนี้กูเว้นให้อ่ะ
เว้น
เว้นเว้นให้เฉพาะแบบเออคนที่มีภารกิจจริงๆอย่างไอเฉินเงี้ยมันเออมันมันคิดนู่นคิดนี่มาเยอะแล้วนี่นั่นอาจจะเว้นนู่นนี่นั่นแต่แต่สำหรับแบบคนที่แบบเป็นสมาชิกอย่างเราอ่ะก็ไหวเว้ย
ของพี่เฉินเราเราสามสิบคนเราเพิ่มแค่คนละพันก็ได้กับพี่เฉินแล้ว
ใช่สามสิบคนเออเพิ่มคนละพันนะให้เฉินอ่ะได้
คนไม่ทำก็คือไม่ทำไม่เฮียโจไป
ใช่กูกูว่ากูว่ามันมันต้องเป็น feel นี้แล้วว่ะ
ผมว่าดีนะอย่างนั้นดีเพราะว่า
ดีเลยนะ
ผมผมมองว่ามันอ่าถ้าที่ผมฟังไอไอโชมาคือเราคือที่ที่ประชุมล่าสุดมันมันแค่คุยเพื่อให้เข้ามาอยู่ในประเทศถูกไหม
ใช่
ทีเนี้ยมึงมึงเข้ามาก็ยืนเฉยๆอย่างเงี้ยยืนเฉยๆในบ้านก็ถือว่ายืนอ่ะมันมันก็เข้ามามันก็แค่นั้นอ่ะ
แค่
ก็ยืนกันอยู่
สู้สู้มึงเข้ามาแล้วทำทำเงินทำเงินไอ้แค่ให้เป็นมูลค่าดีกว่าไอ้เหี้ยเวลามามานั่งทำอย่างอื่นดีกว่าทำงาน
ถึงเวลาแล้วเว้ยเฮียที่เราต้องทำกันหนักกว่านี้อ่ะ
จริงครับ
ถ้าพูดกันตรงๆนะเฮียคือ
ติดสบายไง
เอาระบบเอาระบบเอาเอาระบบอันนี้ปะล่ะเอาระบบบักกี้แฮมปะล่ะไอ้สัส
อยากให้คนพูดตรงไม่อยากให้คนเอาภาพเก่ามาใช้กับ
ใช่
กับพวกเราเว้ยอยากให้คนมันมองเป็น
ภาพใหม่
คุณคุณภาพอ่ะมันมันคือคุณภาพที่แบบมันคือเป็นเป็นคุณภาพอ่ะเป็นมาตรฐานอ่ะอะไรเงี้ย ตรงๆเว้ยเพราะว่า
นั่นแหละเดี๋ยว
ถ้าให้มองตอนเนี้ย
อีกทีนึง
กูกูพูดตรงๆเว้ยว่าคนคน
ไม่กูว่าเราเรียกประชุมไหมเราเราขอประชุมไหม
ใช่
แล้วแบบพวกเราเองอ่ะพวกเราเองอ่ะขอประชุมเลยอ่ะ
เออเราเราทำกันเองได้นะไม่ต้องผ่านไอ้เฉิน
เออไม่จำเป็นมึงไม่จำเป็นต้องไปพึ่งเขาทุกอย่างเว้ยถ้าอะไรที่เราคุยกันเองได้อ่ะ
เขาอาจจะดีใจ
แล้วเราเราอ่ะแล้วเราคุยกันได้ข้อตกลงแล้วเราค่อยไปเสนอเขาว่าเฮ้ยพี่
บอกให้ต่อต่อให้แก๊ง
แบบนี้
ต่อให้แก๊งอ่ะสามสิบคนอ่ะสามสิบคนอ่ะมีแค่เราตรงเนี้ยที่ทำอ่ะมันก็
ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็เกินพอแล้วเว้ย
จริงจริงอันนี้อันนี้พูดตรง
จริง
จริงๆเราไม่ต้องขอเขาแล้วเราทำไปเขาก็เอา
เอาแล้วรถได้สัตว์
รถโลรถโลเราก็มีกี่คันพี่รถห้าร้อยโลอ่ะ
จริงๆกูไม่อยากให้เฉินมันมานั่งแบบว่าเดี๋ยวพวกมึงจะเหนื่อยไหมเราเราเรามานั่งคุยกันเองเนี่ยเพราะคนที่อยากทำจริงๆเว้ยแค่นี้เองมันมัน
ไม่ไหวไม่ไหวก็อยู่ไม่ได้แค่นั้นน่ะไอ้เหี้ย
มันไม่ไหว
จริง
ไม่ไหวเดี๋ยวเขาเขาเขาก็ออกไงแบบที่เขาคุยกันไปแล้ว
ใช่
ก็ออกแค่นั้นเอง
ตันส้มรู้ใจบ้าง
กูปวดขี้แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ฉลามปะ
ไปไอแวนมึงกับกูตัดไม้ไปเพื่อน
เออตัดไม้ไหม
ไม่ถ้าตัดเนี่ยเชื่อกูไหมเนี่ยเราไปตัดกันเนี่ย
อันเดียวเนี่ย
แป๊บเดียว
เออก็ก็แบบชิวๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ไม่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 ใช่วันนี้
ไปกับเพื่อนอ่ะ
แต่แต่ไม่ใช่วันนี้
คุยกันด้วยนะ
เข้าใจไม่ใช่วันนี้ เออ
อะหลออะหลอมีปืนปะ
ยังจำ feel
ไม่มีมีแค่มีดใช่ปะ
มีดใช่
แล้วกูจะบอกให้ อันนี้คือในมุมมองกู กูไม่รู้ว่าคนในแก๊งอ่ะมองยังไง กูอันนี้กูไม่พูดตรงๆนะ ว่ากูไม่รู้ว่าคนในแก๊งอะมองยังไง แต่อาวุธตอนเนี้ย คนที่ควรขึ้นให้อ่ะ คือปากฉลามไอ้มัง ไม่ก็ไม้แดงไอ้มัง
ใช่
เสร็จปุ๊บควรขึ้นมีดให้คอนเนอร์ มีดให้คอนเนอร์ มีดโชว์ มีดคอนเนอร์ มีดโชว์
ไม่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 มึงมึงฟังก่อนนะเว้ยเราจะคุยอ่าเออไอสิ่งที่มึงเสนอโอเค แต่เราจะคุยก่อนว่าโอเค ถ้าถ้ามึงโอเคกับสิ่งที่พวกเราเสนอในการทำว่ามารวมกัน
เราจะทำให้
เราจะเราจะช่วยกันดัน
ใช่
กูพูดตรงๆว่า
กูแค่มองกูแค่มองตามลำกูแค่มองตามลำดับเว้ย
มัน อืม
และสิ่งที่จะเสนอไปอ่ะคือไม้ของไอพรกับปีเตอร์เว้ย
ใช่
ถูกครับ
คือคือเอาตรงๆว่า
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะกูมองว่าเราต้องขึ้นปืนเพิ่ม
แก๊งเรามัน tier หลักๆ
สามถึงห้ากระบอก และเยโจอ่ะอยากให้ทำขวาน
ใช่ไอโจต้องเล่นขวาน มันมัน
เพราะว่าขวาน damage มาเชน damage สามสามเว้ยแต่ขวาน damage
ต้องพูดโจ
สี่ห้าเว้ยโจแถมติดติด
ต้องต้องพูดว่ามึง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 ไม่จำเป็นต้องเป็นปากฉลามอะที่จะฆ่าคนได้อะเล่นอาวุธอะไรก็ฆ่าคนได้
มึงแค่ไม่เว้ยโจมันแค่อยากได้ปากฉลามไปปล้นแค่นั้นเลย
อืมเอาปากฉลามไปปล้นก็ได้
กูดูแล้วกูดูแล้วอ่ะ
มันอนิเมะ
แต่มึงอ่ะขึ้นขวานไปก่อน
ใช่
เอาเอาแบบ for แก๊งก่อนแล้วค่อย for me อ่ะ get ป่ะโจ
ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาครับ
ไม่ไม่กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดีกว่าถ้าถ้าจะทำ
ถ้า ทำขวานได้อะเรื่องอัปเกรดอะเดี๋ยวกูจัดการให้เว้ย
ระบบนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะต้องรวมคนที่แบบมันมีความคิดไปทางเดียวกัน ไม่ต้องไปแบบรบกวนไอ้เฉินหรือว่าบังหรือใครก็ตามอ่ะที่ต้องมานั่งบังคับ
จริง เรานัดกันไปเองก็ได้เรานัดกันไปเองก็ได้
ใช่เราเรานัดกันไปเองแล้วก็ทำกันเองว่า
เวลาชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็เนี่ยให้ให้ไอแรปเนี่ยกลับกลับมาเป็นคนคุมของมาคุมของย่อยสำหรับกลุ่มอย่างเงี้ย
ได้ครับ
แล้วก็คุย list list มาว่าอาวุธใครต้องการคนแรกนู่น
ถ้างั้นน่ะ
ให้หนูเรียนไม่หลับไม่มีอะไร
ถ้างั้น ถ้าถ้างั้นน่ะพรุ่งเนี้ยเราเรียกประชุมเลย
ไอ้พวกนี้มีประชุมใหญ่ไหมพี่
ประชุมประชุมเล็กประชุมเล็กสำหรับแบบคนที่อยาก
ประชุมประชุมเราเออ
ใช่
ไม่มียี่สิบเอ็ดวอยด้วยว่ะ
มึงพิมพ์ไปเลยมึงพิมพ์ไปเลยที่คนหนึ่งอ่ะเป็นไม่ได้เพื่อน ว่าเรียกเรียกประชุม เรียกประชุมประชุมวงเล็บปรึกษาหารือ ใครจะเข้าก็ได้ แต่เป็นไปได้ก็อยากให้มาแค่นั้น
เราเรียกประชุมก่อน
ไม่พรุ่งนี้มันต้องเข้าทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าเขา
เข้าใจเว้ยแต่แต่ว่ากูเราจะไม่พูดเรื่องนี้เฉยนะจะไม่ให้มัน
พี่พี่พี่ลองในในในกลุ่มไปดิผมผมทำถูกปะผมลองไล่ว่าคนในแก๊งอ่ะ
อืม
มึงทำแบบนี้มันไม่ถูกเลยเฮียมึงเอาชื่อโจออกจากแก๊งทำไมวะ
ใช่พี่
ครบไหมพี่
แล้วเหรอ
เฮ้ย
มากกว่าติด
เออไปเปิดไปเปิดให้มันก็บอกดิ
คุณมีชิ้นเดียวหนูว่าก็สมควรมีเพิ่ม
กูไหวเว้ยเออจริงคนมีชิ้นเดียวไว้ที่หลังครับเพราะว่าถ้ามี tier ใหญ่แล้วปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนไม่ใช่มีมีด
เอาง่ายถ้าคน
เดียว
เราคนคนเดียวอย่างผมอะ
ใช่ใช่เราเราควร up up tier ต่ำให้เป็น tier ตันก่อน
เขี่ยโอ๊ตเล่นกิจกรรม
แม่ลืมไม่เป็นไรตัด
ไม่เป็นไรเราคุยเราคุยแก๊งไม่เป็นไร
เอ้ยอันเนี้ยง่ายๆเลย ง่ายๆเลยเพื่อนใครมีเหรียญทองเหรียญเงินมึงกูขอเลยดิ
ขอที่ล่ะ
กูถ้าถ้าเกิดกูได้เหรียญพรุ่งนี้กูน่าจะได้ปืนแล้ว
ไม่ผมมีพี่
มีมีนิดนึงอ่ะมีแบบสี่ห้าเหรียญอ่ะ
เงินร้อยยี่สิบเหรียญ
เอาเสียเหรียญกูเอา
เงินร้อยยี่สิบเหรียญ
เออเอาไปดิ
กูกูมีเหรียญทองแค่ห้าสิบเหรียญเอง
แล้วก็เหรียญทองอีกสามสิบสามเหรียญ
ไหวกูไหวเว้ยจำเป็นอาจจะไม่ต้องเป็นจำนวนเงินก็ได้เรารวมกันไปทำงานเล่นเองก็ได้ไอ้เหี้ย
กูอ่ะกูอ่ะไม่จำเป็นแบบที่จะต้องทำเพื่อพูดตรงนะบางทีอ่ะเราก่อนหน้าเนี้ยกูอ่ะไม่จำเป็นต้องทำเพื่อพวกมึงก็ได้แต่กูอยากให้มึงดูอย่างหนึ่งเว้ยเนี่ยมึงเห็นในที่ไอ้เข็มจีมันทำมาปะแล้วมึงดูอาวุธพวกมึงกับอาวุธกูอ่ะ
คำพูดเหรอคำเขียนเหรอ
เออ
ทุกอย่าง
กูอยากให้เอาตรงเนี้ยกูไม่ได้ให้เอาไปเปรียบเทียบนะอยากให้มันเป็นแรงผลักดันเว้ยเหมือนที่กูเคยบอกพวกมึงประจำว่าทำไมกูถึงทำทุกอย่าง เพราะว่าถ้ามันหนึ่งอ่ะมันหายอ่ะแล้วมึงมือเปล่าอ่ะมึงช่วยใครไม่ได้เลยนะเว้ย
ใช่เว้ยพี่จำมันแปลกๆว่ะ
อย่างน้อยมาเชมันก็ฆ่าคนได้จริงไหมพี่
เออ
ถ้ามันเหลือมาเช
คือถ้าเกิดมึงมือเปล่าอ่ะมึงช่วยชีวิตใครไม่ได้เลย
มีลูกด้วยเหรอ
เก็ตปะกูจะมองว่า ถ้ามึงมีแล้วอ่ะทำไมถึงมึงไม่อยากมีทำไมมึงแบบไม่อยากมีเพิ่มล่ะทำไม
เก็บรถพี่คืนไปเลย
กูพูดตรงๆว่า
ทำหาปืนแล้ว
กูพูดเพราะว่ามันนี่เว้ยกูตั้งแต่กูอยู่มากูไม่เคยอยู่เลยสักวันนะเว้ยมึงถามย้อนได้
อืม
ถ้าวันที่จะหยุดคือวันที่กูไม่อยู่ในเมืองเว้ย
แล้วกูพูดตรงๆนะเว้ยว่าการที่มึงเข้าเมืองมาแล้วแบบมันยืนเฉยๆอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรเว้ย
เออ
มึงมึงมึงเลือกที่จะไม่เข้าดีกว่าเนี่ยพูดกันตรงๆแบบว่าเข้าบ้านมาเจอหน้าเจอหน้าเจอหน้า
เออมามาอยู่เหมือนได้
อย่ามาเจออย่าไว้นี่กันดีกว่า
อยู่อ่ะ
กูแค่อยากให้แบบว่าเราอ่ะ เราอ่ะก็ทำแบบที่คนอื่นทำได้เว้ยถ้าเราอยากตั้งใจจะทำอ่ะ
ว่าเรา อืม
กูว่าเราติดเล่นเยอะไปบางที
เราเราพิเศษกว่าคนอื่นเว้ยกูบอกก่อนเราพิเศษมากเลยนะเว้ย
แต่กูบอกแล้วไงว่ามันย้อนกลับมาที่คำว่าพี่เฉินเขาใจดีกับเรามากเกินไปมันทำให้เราล้านเลยแค่นั้นเอง
ไม่จนจน
จนเราเคยตัว
ต้องอย่าเสียนิสัยเว้ย
ใช่
มึงไม่ใช่ว่าต้องรอมันมานั่งอบรมมึงอย่างเดียวอ่ะโตโตกันแล้วไอ้เหี้ย
ไม่หรอมันทำตัวกันชิวกันเกิน จริง
ไหวเว้ยที่เนี่ยที่เราคุยกันอะก็ไหวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยไอ้คนที่ส่วนที่แบบว่าไม่เหลือนะไอ้
เทมพิมพ์ไหมไอ้เปมพิมพ์มาให้หน่อยดิเพื่อนสักสองทุ่มก็ได้เอาให้เอาเขาก่อนที่เฉินมาแล้วคุย
ไม่อยู่อะ เอาเอาไปประชุมประชุมเล็กก่อนไอ้เฉินอะ
อืมทุ่มหนึ่งบอกทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งก็ได้หลัง
มึงพิมพ์เลยมึงพิมพ์เลยนานๆทีมึงพิมพ์อ่ะมึงพิมพ์เลย
ก็ได้ กูบ่อยแล้ว
กูพิมพ์ไปส่วนใหญ่กูส่วนใหญ่กูพิมพ์ไปมันไม่ค่อยฟังกูหรอก
กูพิมพ์บ่อยแล้ว
เชื่อกูดิว่าสมมติเราประชุมสมมติพรุ่งนี้วันนี้ประชุมเนี่ยสิบห้าพูดตรงๆนะเว้ยวันที่สามสิบอะสิ้นเดือนเนี้ยพวกพวกของอาจจะ
อาวุธอาวุธเราครบนะกู
เผลอๆครบนะกูเออว่าครบนะเว้ย
เนี่ยห้าร้อยโลนะผมมี
ไอ้เหี้ย
ซันก็มี
มึงคิดดูนะเว้ยเราอะ
พี่จอก็มี
อยากจกปูนเราก็มีปูนให้จก
ใช่
หาเงินแล้วก็หาง่ายไม่ต้องไประแวงคนมาปล้นเรา
ใช่
จริงนะ
แค่เนี้ยแค่เนี้ยมันไม่พิเศษกว่าคนอื่นหรอวะ
เออมันมีพิเศษมากเลยด้วย
แล้วกูอีกอย่างนะเว้ย
ทุกอย่างเลย
มึงอยากขึ้นปืนอยากขึ้นปืนอยากขึ้นปืนสองปืน
สกรูเรามี
สกรูก็มี
สกรูมึงไม่ต้องไปหาซื้อเหมือนคนอื่นนะเว้ย
ใช่ไม่เสียตังค์ด้วยไอ้เหี้ย
กูดีก็ถูก
หาแค่ชุดเตรียมอาวุธมา
กูดีก็จริงอีกงัดร้านนั่งงัดได้มากกว่าคนอื่นเนาะ
เอองัดร้านมึงก็คุมเขา
สิบปู
ไอ้เหี้ยเรา
ยืนไม่
เรามีเรามี
มาแทง
คือใช้คำว่าเรามีทุกอย่างในมืออะแต่เราละเลยตัวเองอะ
พูดตรงไปป่ะ
มึงมึงต้องต้องพูดไว้ว่าอย่าให้
มันสบายไปไงไอ้เหี้ย
ให้คนทางแก๊งอะปรับเข้าหาเว้ยต้องปรับเข้าหาแก๊งกันเว้ยเหี้ย
ก็ ก็พวกพี่ๆทำไม่ดีไงเรียบร้อยเป็นไงอะน้องๆเป็นงี้เลย
ฮัลโหลพี่
แต่แบบทุกรุ่นพี่น่ะอยู่ที่ตัว
ถ้าพี่ไม่อยากให้พี่เฉินรู้ แล้วพี่จะ
ไม่เราไม่ได้
ไม่ไม่ใช่
เราไม่ได้อยากให้เขารู้เราแค่
เราไม่ใช่แบบ
เราแค่บอกว่าเราคุยกันแบบที่พี่เฉินไม่ต้องรู้ก็ได้จะรู้ก็ได้ไม่ต้อง
ต้องพูดแบบอ่าไอเฉินเนี่ยเดี๋ยวพวกกูจะทำอย่างนี้นะ ก็แค่เนี้ยพูดให้รับรู้
งั้นงั้นเรา
ใช่แบบ เฉินว่าอย่าเปลี่ยนระบบแก๊งเป็นอย่างนี้
ก็
ถ้าถ้าใช้คำเนี้ยปุ๊บทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลยเว้ย
ใช่
มันจะมองว่าเอ้ยพวกมึงอาจจะเหนื่อย
ใช่
งั้นเราก็เรียกแบบว่า
คือสิ่งหนึ่งอะอย่างที่บอกอะเขาอะใจดี กูก็งงเหมือนกันว่าตอนที่เขาบอกว่าจะเอาของจากตู้กูไปตู้เขาแล้วเขาจะทำเองอะกูก็แอบงงว่ามันทำไมเว้ย
อืม
กูเข้าใจแล้วเขาว่าอยากช่วย
ใช่
เราก็แค่นัด
กลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยพูดตรงนะเขาพอเอาของเอาของไปอยู่ที่เขาอะกลายเป็นว่าเขาไม่มีเวลาส่วนตัวเว้ย
ในเมือง
ใช่
ไอ้รออะไรอ่ะกูเห็นมันนั่งมันนั่งจัดแจงมันปวดหัวเองด้วย
เขา เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยกว่าเดิมอีก
ไม่มันมันมันต้องมานั่งคิดนู่นคิดนี่ให้เรานะเว้ยอันนี้พูดตรงๆเลยเฮีย
อืมคำนวณเงินนู่นนี่นั่น
แล้วแบบ
เดี๋ยวเงินฝั่งนั้นเดี๋ยวเงินฝั่งนี้
มันพูดตรงๆนะเว้ยว่า
มีอะไรปก็แค่ช่วยจดบัญชีเว้ยแต่ไม่ได้ช่วย
คำพูดเดียวเลยที่ไอ้เฉินมัน
ทำให้เขา ต้องคิดอะไรต่อไง
มันมันคิดได้ตอนที่แบบว่า
น้อยนะแล้วว่า
อันนี้ใครเนี่ย
ไอ้หนุ่มคุณธุระอยู่ก่อน
เพิ่มมาเพิ่มได้อีกนะ แล้วก็แก๊งเราชัวร์
ไอ้มิด
ไม่เหรอ
มา
ไม่ตอบมึงโดนแล้วนะ
ได้ยินไหมเนี่ยพี่
แล้วบอกไปนอน
เลย
ตอบมึงโดนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่คำคำพูดเดียวที่กูรู้สึกว่าไอ้เฉินมันมันมันไอ้นี่ทำให้คนที่แบบว่า วิ่งไปหามันอะ
มันก็บอกไปก่อน
เอ้ยพี่ผมผม
มันก็บอกไปก่อน
ครับพี่ครับพี่ครับ
พี่ขึ้นอาวุธอันนี้ว่านู่นนี่นั่นอะไร
เปิดน้อง
แล้วไอ้เฉินไอ้เฉินอะมันมันมันมองว่าเนี่ยเป็นของส่วนรวมอะแล้วมันไม่กล้าใช้เว้ย
อืม
พูดตรงๆเว้ยแต่กลับกันอะถ้ามึงทำอันเนี้ย จะกลายเป็นของส่วนรวมที่เราคุยกันอะทำได้เว้ยไม่แล้วไม่ต้องไปลำบากไอ้เฉินให้มันลำบากใจด้วย
เพราะเรื่องอาวุธอ่ะกูอ่ะค่อนข้างมั่นใจว่ากูจัดแจงระบบฟาร์มไงนี่ให้ได้เว้ยกับระบบขึ้นอาวุธให้ได้เว้ย
ใช่ใช่ใช่ไอ้บิลบิลลี่ไก่แท้มาทำได้มัน
มึงคิดง่ายๆนะ
ใช่
มึงเอาง่ายๆเลย ปูนหนึ่งพันใช่ปะอาวุธหนึ่งชิ้นเอาปูนแก๊งออก ล้านแปดอ่ะกูให้ราคาสูงเลย มึงทำกันสี่หมื่นสี่หมื่นคูณสามสิบล้านสอง
วันครึ่ง
วันเดียวด้วย
ไอ้บินบินบางตีนี่ราคาสูงกว่านี้ไปเลยพี่เฉิน
สองพัน
พี่เฉินขายล่าสุดสองสองสองพันเพื่อน
นั่นแหละก็สองพันไอ้เหี้ยแต่วันหนึ่งล้านสองอ่ะแล้วมึงฟาร์มวันล้านสองอ่ะสามสิบวันอ่ะอ่ะฟาร์มฟาร์มจนถึงประมูลอ่ะในขณะที่อ่ะยกให้พี่เซราคนนึงเขาไปคุมหมู
ใช่
อืมอืมเจนี่เห็นด้วย
กูพูดตรงๆนะเว้ยอาวุธอะไม่เท่าไหร่นะโอ้อันนี้อันนี้พูดก่อนว่าไม่ใช่แบบเออให้มึงมาทำอันนี้พูดตรงๆว่าอาวุธอะก็ได้นี่จริงๆอะถ้ารวมกันทำอะทำก็ก็ก็ปลดหนี้ให้มึงได้นะ
ใช่
อันนี้พูดกันเลยเว้ย
สองสามล้านก็ปลดได้
ในสิ่งที่กูคิดอ่ะคือเป็น feel คือเป็น feel นี้เว้ยจอนจอน
ทำให้ทุกคนปลด
พี่เฉินโยนไปก่อนใช่ปะหนึ่งคนสองร้อยชุดโยนไปเลยสองพันอ่าสองล้าน มูลสองพันเราทุกคนอ่ะช่วยช่วยช่วยกันใช่ปะวันหนึ่งล้านสอง
ใช่
แต่กูอ่ะกำลังคิดว่าไอ้แปดแสนส่วนต่างอ่ะกูอยากให้เจ้าของอ่ะมันเป็นคนออกเองเป็นหนี้เป็นหนี้แก๊งไปก่อนแล้วทยอยคืน
ใช่
ไม่อยากให้แบบว่ามึงฟรีอ่ะเข้าใจปะ
ใช่
มึงแค่ทำเงินส่งวันละสี่หมื่นอ่ะมึงแค่มึงอยากให้มึงแบบกู
เข้าใจ
พูดตรงๆอ่ะกูอยากให้ภาระมึงเยอะเว้ยพอมึงภาระเยอะอ่ะมึงจะดิ้นรนเออ
คือเรียกว่าอะไรอ่ะพอแบบว่าเออมันมันสบายปุ๊บแม่งกูกลัวกูกลัวสิ่งนี้มันที่มันเกิดขึ้นด้วยบินแบบในหลายๆแก๊งที่เกิดขึ้นอ่ะไม่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่แก๊งเรานะเว้ย
อืม
กูบอกว่าถ้าแบบมีคนหนึ่งได้อาวุธปุ๊บแม่งก็จะแบบไม่ทำเว้ยแม่งจะไม่เหมือนเดิมเว้ย
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำมันก็คือเขาไงสุดท้ายเขาไม่ส่งเขาก็ถูกออกเว้ย
ใช่
กูพูดตรงๆนะอันนี้อันนี้คุยกันก่อนถ้าเข้ามาในลูปเพี้ยนี่แล้วอ่ะแล้วพอมึงได้อาวุธอ่ะแล้วมึงเลิกทำอ่ะอันนี้นี่อันนี้
มึงโดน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 โบนะกูบอกให้มึงโบเลยนะ
นี่จะเราเหมือนกับเก็บสามหมื่นต่อวันแล้วส่งแก๊งแยกอีกทีนึงใช่ไหมพี่หรือว่า
ว่าใช่มันมันจะแยกกับการส่งแก๊งครับแก๊งเราตีไปเลยอาทิตย์นึงเราแสนนะมันชิวอยู่แล้วเว้ยอาทิตย์ละแสนเอง
ใช่
สิ่งหนึ่ง
นี่เราเราเลือกที่จะทำแยกออกมา
เงิน สี่หมื่นอ่ะมึงว่าเยอะแล้วอ่ะแต่กูอยากให้เก็บเด็กเพิ่มวันละร้อยด้วยนะต่อคนอ่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาไปกูว่ากูว่า
เฉพาะเหล็กเฉพาะเหล็กนะวันละร้อย
เหล็กอะไม่มีปัญหา
วันหนึ่งตกสามพันสาม
ก็เหมือนได้เกาะวันละตัวตัว
อ่าใช่วันวันวันละตัวคนละตัวต่อวันถ้าตีเป็นเงิน
ชั่วโมงกว่าได้พันแท่งแล้วนะ
เออเอาแค่ร้อยเดียวอ่ะ
แล้วมันไม่สองต่อหนึ่งด้วยเลยนะแค่แค่สี่ร้อยเศษเอง
กูคิดอะไรออกนิดนึงเว้ยแป๊บนึงนะแก๊งเราอ่ะตอนนี้มันมีเหลือใครบ้างนะปีเตอร์พรมังกรโชว์เหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาแค่ tier หนึ่งก่อนเอาแค่ tier หนึ่ง
tier หนึ่งก็มีมังกรโชว์
เปิด
ปากฉลามอะไรเงี้ย
ที่ผมลงลงไว้
แต่ tier แต่ว่า tier หนึ่งก็ทำอยู่นะเนี่ย tier หนึ่งก็เท่ากับแบบ
tier หนึ่งคือไม้พูด้วยนะไม้พูที่แบบว่า
ไม้พูนะ
ไม้พูง่อยๆ
ไม่เลียวอ่ะ
ไม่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 ที่ถือเป็นดาบ lightsaber